พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกิจพลเดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่ง เลยทีเดียวครับเป็นข่าวซึ่งน่าตระหนกตกใจในวงการอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในวงการคอนโดมิเนียม ผมนะครับคุยโม้ได้เลยนะครับว่าพี่ชายผมนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ อัศวินพิชโยธินนะครับท่านเป็น ผู้ที่สร้างคอนโดแห่งแรกของประเทศไทยที่พัทยานะครับ นั่นพี่ชายผมนะครับก็เลยพอจะรู้เรื่องราวเหล่านี้บ้างนะครับ ที่น่าช็อกตกใจก็คือแอสตันอโศกนะครับ ซึ่งเป็นคอนโดหรูใจกลางมหานครนะครับ ลงทุนไป 6,000 กว่าล้านบาท ปรากฏว่า เริ่มแรกเลยทีเดียวนะครับที่บริเวณนี้เป็นที่ตาบอด บริษัทอนันตาก็ ไปซื้อที่นี้ที่จะทำคอนโด แล้วที่ตาบอดทำยังไงครับก็ต้องมีทางออกตามกฎหมายกำหนดว่าต้องมีทางออก ไปสู่ถนน กว้าง 12 เมตร บริษัทอนันตาก็ไปขอเช่าที่จากรฟม.นะครับ ซึ่งอยู่บริเวณแถวนั้นเช่าที่ กว้าง 13 เมตรเลยทีเดียว ยาวก็ยาวตามระหว่างที่ของที่ตาบอดมาถึงถนนนะครับ 13 เมตรโดยตกลงกันว่าจะสร้างอาคารที่จอดรถให้กับรฟม.ฟรีๆครับ เป็นร้อยล้านเลยทีเดียวเพื่อแลก กับที่ก็คือเป็นเช่าครับ ก็เรียบร้อยดี คราวนี้ที่ตาบอดก็ไม่ได้ตาบอดละ ก็มีทางออกสู่ถนนใหญ่ ก็ไปขออนุญาตกทม.สร้างกทม.อนุญาตครับ การก่อสร้างก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ตอนนี้มีคนที่ซื้อทั้งหมด666คนนะครับ ก็ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ไปกู้ธนาคารมาบ้างอะไรบ้างก็มีอยู่แล้ว660ก็ไม่ได้ซื้อเงินสดนะครับกู้แบงก์มาบ้างอะไรมาบ้าง แล้วอะไรเกิดขึ้นครับ มันมีคน15คนเนี่ยครับ ที่ทำให้โครงการนี้ มีปัญหา15คนนี้คือใครครับคือคนที่อยู่บริเวณแถวนั้นครับ คือในตอนที่ก่อสร้าง แอสตันอโศก มีการตอกเสาเข็ม ตอนดึกๆไม่รู้จะตอกหาเหี้ยหาห่าอะไร คนเขาจะหลับจะนอน มึงต้องมาตอกตอนนี้เป็นผมผมก็โมโหนะ แล้วก็ ไม่ได้คุมอะไรมิดชิดมันมีฝุ่นมีอะไรนึกออกปะ แล้วก็พอสร้างคอนโดเสร็จ แม่งบางแดดบางลมมาสมมติบ้านผมอยู่ข้างคอนโดแม่งบางแดดบางลม นะแล้วก็ไอ้คนอยู่คอนโดแม่งเราจะทำอะไรกันเราจะมาแก้ผ้าเดินเล่น หน้าบ้านก็ไม่ได้คนอยู่บนคอนโดแม่งเห็นนี่มันมีปัญหานี้ ก็เลยแต่ปัญหานี้มันเป็นปัญหาเล็กๆปัญหาใหญ่ๆก็คือว่าเขาหนวกหูเขาก็เลย ไปร้องเรียน เรื่องก็ไปถึงศาลปกครอง ศาลปกครองชั้นต้น ก็ตัดสินว่า เพิกถอนใบอนุญาต ทั้งนั้นที่เขาอนุญาตเขาสร้างเสร็จจนหมดแล้วนะก็ดันไปเพิกถอนใบอนุญาต ก็เรื่องก็ไปสู่ศาลคือมี ชั้นต้นกับสูงสุดมีเท่านี้ครับมันไม่เหมือนคดีทั่วไปที่มีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอันนี้ศาลปกครองชั้นต้นแล้วก็ศาลปกครองสูงสุดก็เพิ่งมี คำพิพากษาออกมาว่ายืนตามศาลชั้นต้นครับ ก็ให้เพิกถอนใบอนุญาตพอเพิกถอนใบอนุญาตตึกนี้ก็เป็นตึก ซึ่งไม่มีใบอนุญาตครับ เป็นตึกที่ผิดกฎหมายครับ ต้องทำไงอ่ะ ไอคนที่เข้าไปซื้อคอนโดไปแล้วสมมติไปกู้แบงก์ไปแล้วไม่สมมติหรอกไปกู้แบงก์ห้องหนึ่งแม่งก็เป็น5 ล้าน10 ล้านนะ ไปกู้แบงก์ไปปุ๊บพอมี พิพากษานี่ออกมาแบงก์ก็เอาเงินคืนนะ ผมกู้มา5 ล้านนะ แบงก์ก็เอาเงินคืนนะเพราะ ที่กู้มาเราเอาหลักทรัพย์ตรงคอนโดเนี่ยไปเข้าแบงก์ในเมื่อ มันไม่ใช่แล้วอะ แบงก์ก็ต้องเอาเงินคืนเราก็ไม่ต้องหาเงิน ไปคืนเขากู้มา5 ล้านแล้วเอาเงินที่ไหนไปคืนเขาเราวะ ชิบหายเลย อ่ะ ไอ้เจ้าของ คอนโดเจ้าของห้องเนี่ยก็ต้องไปฟ้องจากบริษัทอนันตา ใช่ไหม บริษัทอนันตาก็ต้องไปฟ้องกทมรพฟ.ก็ฟ้องกันไปฟ้องกันไป ใช่ปะ โอ้โห นี่เป็นความบกพร่องของระบบราชการหรือเปล่าวะ เป็นบางความบกพร่องของกทมหรือเปล่าวะ ที่อนุญาต ให้เขาสร้าง โดยที่ไม่ศึกษากฎหมายข้อนี้ให้ดีซะก่อนว่า มันทำได้ไหมเพราะว่าศาลปกครอง ก็มีมติว่ายังไงแบบว่าไอ้รฟมเนี่ยไม่สามารถเอาที่ผืนเนี่ยไปให้ใครเช่าได้ ไม่ได้ แล้วก็ไอ้เจ้าของบริษัทอนันตาเนี่ยไอ้แคท แอสตันอโศกเนี่ย ไม่สามารถไปเช่าที่ที่เป็นทางออกเช่าได้แต่ ต้องซื้อนอกปะ มันก็เลยมีปัญหาเนี่ยครับ เหตุเกิดตอนที่เริ่มตั้งแต่ปี 2557 นะ 9 ปีที่ผ่านมา ชิบหายไว้พวงกันหมด แล้วทำไงครับ ทำไง ตอนนี้มีทางออกอยู่2ทางครับ ภายใน270วันตอนนี้ก็ยังนิ่งกันอยู่แบงก์ก็ยังนิ่ง ผู้เช่าก็นิ่งอนันตาก็นิ่ง ก็นิ่งกันอยู่แต่อนันตาคงไม่นิ่งหรอก ก็วิธีทางออกมี2วิธีครับ วิธีแรก ก็คือ มันมีที่ ที่จะไปสู่ถนนที่ไม่ได้ที่ของรฟม.แต่เป็นที่ของเอกชน เป็นตึกแถวเป็นอาคาร ขายของมีอยู่ ก็อนันตาก็ต้องไปซื้อตึกแถว แถวนั้นนะครับ เพื่อทำทางออก นะ ก็หลังหนึ่งนะ ตึกแถวธรรมดานะ ร่วม100 ล้านเนอะ ร่วม100 ล้านไอ้พวกมีตึกแถวบริเวณทางออกนี้แม่งเหมือนถูกหวยอะ100 ล้านคือจะโกงราคาเขาได้จะขายแม่ง120 150ก็ได้เพราะว่าถ้าอนันตาไม่เอาอนันตาจะแต่ปรากฏว่ามันไม่ได้ซื้อห้องเดียวนะ100 ล้านมันไม่รู้กี่ห้องอะ ผมว่าแม่งเป็นพันพันล้านอะโครงการนี้หมดไป 6,000 กว่าล้านอะแต่ถ้าเสียอีก1,000 กว่าล้านแม่งก็ต้องยอมเสีย ก็คือยอมขาดทุนชิบหาย วายป่วงเลยดีกว่าสูญเสีย 6,000 ล้านแวบไปเลย นะ นั่นทางออกที่หนึ่ง ทางออกที่สองก็คือรฟม.เนี่ย ต้องนำเรื่องนี้ เข้าไป เสนอ ให้ครม.อนุมัติเป็นกรณีพิเศษ เอาเหตุเอาผลไปให้ครม.เนี่ยเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ยสามารถ ให้เช่าแบบนี้แบบนี้ได้นะเว้ย แล้วครม.ชุดนี้เป็นครม.รักษาการน่ะก็ไม่รู้จะกล้าทำหรือเปล่า ต้องไปขอที่กกต.หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ไอ้กรณีที่สองนี้ก็ยาก แล้วก็ครม.ก็คงไม่กล้าเสี่ยง เพราะว่าเสี่ยงมันก็จะมีความผิดตามกฎหมายเหมือนกันนะ ไอ้กรณีสองนี่ยากหน่อย แต่กรณีแรกนี่ง่ายหน่อยก็ต้องไปกว้านซื้อ แล้วก็ไม่รู้เขาจะขายป่ะนะ ถ้ามีตึกหนึ่งแม่งไม่ขายก็จบเลย ก็ต้องไปขอร้องกราบวิงวอน ไอ้ตึกสุดท้ายถ้าไม่ขายนะแม่ง200 ล้านก็ต้องซื้อมันว่างั้นไป นะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงๆเลย นะมันเป็นความผิดพลาดจากใครก็ไม่รู้นะ ระดับบริษัทอนันตาที่จะทำโครงการอสังหาริมทรัพย์ 6,000 กว่าล้านนี่ก็ ไม่น่าจะผิดพลาดทางด้านกฎหมายเรื่องแบบนี้จริงๆรฟม.ก็ไม่น่าจะพลาดเหมือนกัน มันก็ต้องมีกฎกติกาเดี๋ยวว่าให้เช่าได้ไหม อะไรได้ไหม ใช่ไหมกทม.ก็พลาดเช่นกันในการอนุมัติให้เขาก่อสร้าง ผิดกันทั้งระบบเลยที่ผายไว้ปวงเราต้องรวมหัวกันสุมหัวกันหาทางออก ให้กับโครงการนี้ นะครับเพราะมันเป็นความน่าเชื่อถือของนักลงทุนด้วย ใครเขาจะมาลงทุนวะไอ้เหี้ย กูขออนุญาตกทมแล้วกทมอนุญาตแล้วกูสร้างเสร็จแล้วอยู่ๆ แม่งตัดสินว่าเพิกถอนใบอนุญาตคำว่าเพิกถอน ใบอนุญาตก็คือแม่ง ต้องเริ่มสร้างหรือเปล่าวะ อันนี้สร้างจนเสร็จแล้วผ่านมา9 ปีแล้ว แล้ว ก็เป็นประสบการณ์ของเจ้าของโครงการนะ ดูแลคนรอบๆข้างให้ดีหน่อย มึงดูแลดีหน่อยการตอกเสาเข็มการทำหาเหวส้นตีนส้นมืออะไร การคุมฝุ่น นอกจากจะทำให้มันถูกต้องแล้วมึง ต้องไปคุยกับรอบๆเขา ไปขอเห็นเขาเอากระเช้าไปให้เขาไปคุยกับเขาเยียวยาเขาไป ให้เขาไป นึกออกป่ะ ให้เขาไป มึงลงทุนเป็น 6,000 กว่าล้าน แล้วมึงก็นิ่งดูดายต่อคนรอบข้างมึงคิดว่า ไอ้ชาวบ้านแม่งไม่มีปัญญาจะทำอะไรมึง หรือเปล่า นั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์ อย่างสูงยิ่งเลย ทีเดียวครับ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอ นะครับ แล้วก็คุยกันเรื่องโครงการ 6,000 ล้านผมก็จะมาคุยถึงเรื่อง โครงการหลักร้อยของผมนะครับนี่คือ มะขามไม่ใช่มะขาม มะเขือเทศอบแห้งคือเซตนี้นะครับจะมีมะเขือเทศอบแห้งจะมีบ๊วยสามรส จะมีกล้วยกวนจะมีมะพร้าวกวนจะมีมะขามกวนนะครับ ห้าผลิตภัณฑ์ด้วยกัน คะกันได้นะครับจะเอาอันนี้บวกอันนี้อันนี้บวกอันนี้ได้2กระป๋อง190 บาทรวมค่าส่งนะ คะกันไปนะครับ ถ้าจะเอา5กระป๋องเลยครบเซตเลย เดี๋ยวก็จะลดให้เป็นพิเศษนะยังไม่ได้คิดนะครับคิดเดี๋ยวก็คิดอีกที สำหรับพระพุทธิราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีอยู่ นะแต่เหลือไม่มากเท่าไหร่ ก็ติดต่อสอบถามผมได้ ติดต่อได้ผม3ช่องทางครับทาง Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์เบอร์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน นะครับ ถ้าสนับสนุนผมนะครับเดี๋ยววันที่8สิงหาจะไปขึ้นศาลอาญาธนบุรีนะครับก็ สนับสนุนค่ารถสนับสนุนค่าโรงแรม ก็ได้นะครับโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีก็จะขึ้นหน้าจอเช่นกันตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งทะเลแก้วครับด้านหลังผมเป็นบึงนะครับ บึงซึ่งมีปลาเยอะแยะมาก แล้วก็เพื่อทำให้ระบบนิเวศ สมดุลนะครับมันก็มีตัวเหี้ยด้วย ตอนนี้ที่ผมไลฟ์อยู่ผมต้องระวังหลังนะครับ บางทีตัวเหี้ยมันเดินตัวแม่งใหญ่อย่างไอ้เข้เลยแม่งเดินผ่านไปปุ๊บแล้วมันหันมามองผม พอมันมองผมปุ๊บ ไม่รู้มันคิดอะไรนะ มันน่าจะคิดว่าเฮ้ยพวกเดียวกันหรอแล้วมันก็เดินจากไปนะครับ เสียวสันหลังเหมือนกันนะครับ อ่ะ ท่านที่เข้ามาดูใน Facebook ก็ไปดูใน YouTube ด้วย ดูแล้วกดติดตามด้วยนะ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยครับ ช่วยหน่อย กดแชร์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 ครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยทีเดียวครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิต ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน